สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับวูดดี้พี่มหาในช่องบ้านไร่ทุมสิงห์วันนี้เราก็อยู่ในกันใน อี พี ที่สองนะครับ ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์นับหนึ่งใหม่นะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็ขุดสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะให้ชมสระนะครับ นี่ก็คือสระโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ซึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำการขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความกว้างของของขอบสระนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ อ่า ลิ้นมันนะครับ ลิ้นก็คือลิ้นตรงนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณที่เมตรสามสิบนะครับ ก็พอดีนะครับ ก็อย่างที่ได้นำมาเรียนเบื้องต้นนะครับ ก็อันนี้จะเป็นแฉะนิดนึง เพราะว่า ขุดยังไม่เสร็จเลย ฝนตกเลยนะครับ ขุดยังไม่เสร็จฝนตกลงมาเลย มันก็เลยจะแฉะนิดนึงนะครับ มันก็เลยเริ่มมีน้ำแล้วนะครับ ก็ซึ่งเราก็ทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิด ไว้อยู่ตรงโน้นนะครับ อย่างที่ได้นำเรียนเบื้องต้นให้ทุกท่านได้ชมแล้วนะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราจะปลูกอะไรพร้อมๆกันนะครับ ในพื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้นะครับ อ่า ปลูกอะไรผมก็จะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆ ดูวิวัฒนาการในการทำตรงนี้นะครับ ว่าการสร้างพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับ มันจะดียังไงนะครับ มันจะเขียวตามที่เราบอกไหมครับ อันนี้ก็ เริ่มปลูกมะละกอนะครับ เริ่มปลูกมะละกอตามขอบสระยาวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับ อันดับแรกขุดสระเสร็จที่ทุกคนต้องทำเลยนะครับ ก็คือ นี่ นะครับ ปลูกหญ้าแฝกนะครับ ซึ่ง หญ้าแฝกมีประโยชน์มากนะครับ ทำให้นะครับ หน้าดินไม่พังทลายนะครับ <laughs> ตอนนี้ มันจะ ฝนมันตกนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้ คนคุมงานนะครับ สองคน นะครับ คือการปลูกแฝกนะครับ ช่วยการ พังทลายของหน้าดินนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของแฝกพวกใบพวกอะไรเราก็ไปทำเป็นจักสานได้นะครับ ซึ่ง บางคนปลูกแฝก ก็บอกว่ามันรกนะครับ ซึ่งในความคิดของผมนะครับ ปลูกอะไรมันก็รกหมดนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ดูแลนะครับ เพราะว่าถ้ามันรกเสร็จเราก็ตัดให้มันเป็นคลุมหน้าดินแทนนะครับ ซึ่งถ้าไม่ปลูก หญ้าแฝกเราก็ปลูกข่า เออ เราก็ปลูกตะไคร้ก็ได้นะครับ ปลูกตะไคร้เพื่อที่จะให้พังทะ อ่า การพังทลายของหน้าดินมันก็จะไม่พังลง มันก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน ซึ่ง ตรงนี้ผมจะปลูกข่า เออ ตรงนี้ผมจะปลูกหญ้าแฝก แล้วก็ริมขอบตรงนี้นะครับ ผมก็จะปลูกตะไคร้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง การปลูกตะไคร้นะครับ การ เออ ซึ่งการปลูกข่านะครับเนี่ย เริ่มปลูกแล้ว นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งการปลูกตะไคร้ ซึ่งการปลูกข่านะครับ <coughs> วิธีการปลูกนะครับ ผมก็ถามว่าแฝกปลูกยากไหมไม่ยากนะครับ ฝากแฝกปลูกไม่ยากนะครับ เขาบอกคนว่าวางไว้ซื่อๆก็เกิดนะครับ อันนี้เพื่อความชัวร์ผมก็เลยเอา เอาเสียม เสียม อ่า ไม่ใช่ดิ เสียมแล้วก็ ปลูกยัดเข้าไปแล้วก็ บีบให้มันแน่นนะครับ นี่แล้วการปลูกนะครับ เราจะปลูกห่างจากขอบสระเนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณคืบหนึ่ง ประมาณคืบหนึ่งนะครับ เพื่อ เพื่อ ห่างจากริมตลิ่งออกมานะครับ เพื่อการ ไม่ให้ ดินพังไปเกินกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเวลาน้ำมันเต็มตรงนี้ หน้าดินมันก็จะเซาะลงมานะครับ เซาะเซาะดินลงมา มันก็จะถึงประมาณต้น อันนี้พอดี เพราะว่าหน้า <laughs> ช่วงนี้นะครับ ฝนตกได้นะครับ แต่อย่าแรงถึงขั้นพายุที่แบบว่า ฟ้ารั่วนะครับ มันจะทำให้ หน้าดินมันพังลงเร็ว อ่า แฝกที่เราปลูกไว้นะครับ มันก็จะ ยังไม่ ยังไม่ติด มันก็จะยังไม่ ไม่แพร่ขยายนะครับ ซึ่งการปลูกนะครับ ปลูกห่าง นะเห็นไหมครับ สังเกตดูแต่ละครั้ง ปลูกห่างแล้วก็จะปลูกห่างเนี่ย ประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็ความ ความเว้นระยะห่างก็จะประมาณศอกหนึ่งนี่นะครับ ก็ สองตัวนี้ก็ไปไหนก็ไปตามนะครับ เดินตามตลอดนี่ครับ อันดับแรกที่ผมปลูกแฝกคือผมปลูกแฝกรอบสระเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลูกแฝกรอบสระเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็เริ่มตอนนี้เริ่ม เริ่มลงมะละกอไปด้วยนะครับ ลงมะละกอลง น้อยนา นะครับ ก็เมื่อวานก็ฝนตกนะครับ ก็ปลูก <laughs> ตากฝนเลยนะครับ ฝนมันเริ่มลงเม็ดนะครับ ก็เลยเริ่มปลูกตากฝนเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าลิ้นตรงนี้มันก็จะทำให้เดินได้ ไอ้แพนด้าแพนด้า นะครับ ตัวช่วย <laughs> ก็ปลูกกันสามคนนะครับ ตากับยายแล้วก็ผมนะครับ ช่วยกันปลูกนะครับ นี่นะครับก็ นี่เริ่มลงมะละกอแล้ว มะละกอลงค่ะ อี พี ต่อไปนะครับเราก็จะทำการห่มดิน ห่มดินนะครับด้วยการเอาฟางมาห่มดินตามศาสตร์ของพ่อหลวงของเรานะครับเพื่อที่จะ ทำให้ดินมันซึมๆนะครับแล้วก็รอชมใน อี พี ต่อไปนะครับซึ่ง อี พี นี้นะครับผมก็น่าจะ พอแค่นี้นะครับมาอัปเดตการ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับซึ่งขยายต่อจากโคกหนองนาโมเดลตรงนู้นนะครับมา ให้ทุกคนได้ดูนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็น่าจะพอเพียงพอแค่นี้นะครับ เราต้องติดตาม อี พี ต่อไปนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสร้างพื้นที่สีเขียวตรงนี้มันจะเขียวขนาดไหนต้องติดตามครับอย่างที่บอกเราทำเกษตรไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับอ่ะลืมบอกอีกวิธีนึง เวลา ขุดสระนะครับ เวลาขุดสระ เราจะฝังท่อนะครับฝังท่อ เพื่อไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำอะไรนะครับผมจะฝังท่อ ประมาณนี้นะครับ ลึกหน่อยนึง ลึกประมาณลึกประมาณนี้หน่อยนึงแต่ถ้าจำเป็นเอาลงอีกหน่อยนึงก็ดีเหมือนกันนะครับอันนี้นะถ้าลงอยู่ลงอยู่ตรงกลางประมาณนี้พอดี แต่ว่าพื้นตรงนู้นมันต่ำก็เลย ท่อมันจะถึงประมาณพื้นนาพอดีนะครับ เวลาเรา จะปล่อยน้ำใส่หน้าข้าวเราก็เปิดแล้วก็ปล่อยใส่เข้าได้เลยนะครับเราไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำสูบเพื่อข้าม สายข้ามคูเข้าไปนะครับมันเสียเวลาแล้วก็ ประหยัดนะครับไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันแล้วก็เอาข้อต่องอมางอขึ้นนะครับให้น้ำระดับเราต้องการน้ำระดับไหนเราก็วางไประดับนั้นพอเมื่อเราต้องการปล่อยน้ำแล้วก็ดึง ข้อต่องอออกนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปเลยเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่า มันจะอยู่ฝั่งนู้นมันจะอยู่ระดับไหนก็คือ พูดง่ายๆคือ เราจะปล่อยน้ำให้ใส่นาโดย เราต้องการน้ำประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ใช้เครื่องสูบน้ำสูบเลยครับแต่ตามหลักจริงๆผมอยากเอาลงเอาลงต่ำกว่านั้นอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า อ่า เพราะว่ามันจะได้เอาน้ำได้ลงลงได้ลึกนะครับกว่าเดิมแต่ด้วยพื้นที่ฝั่งนี้มันเป็นนา มาดูนะครับ ด้วยพื้นที่ฝั่งนี้มันเป็นนา ในท่อนะครับเริ่มปลูกแล้ว นะครับด้วยพื้นที่ฝั่งนี้มันเป็นนา ตรงนี้เป็นนานะครับ เนี่ยท่อ ท่อมันก็จะ ติดพื้นพอดีนะห่างจากพื้นประมาณหนึ่งคืบสองคืบนะครับ ประมาณคืบหนึ่งได้น่าจะได้นะครับมันก็ มันลึกลงลงลึกไม่ได้นะครับก็เลยเอาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าตามหลักจริงๆก็อยากจะเอาลง ฝั่งนี้อยากจะเอาลงลึกกว่านี้นะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ